เช้าตื่นมามีกันสายแรกของวันโทรส่งแรงใจ อยู่ด้วยยามไม่สบายเกี่ยวก้อยกันได้ต่อสายตาคนเลิกงานดึกรอเคียงกายคอยกางร่มให้เมื่อเดินฝ่าฝน ไปเที่ยวสักปีละหนทานข้าวสองคนบ้างบางเวลา คอยส่งใจห่วงหาอยู่ในสายตาของความห่วงใย จำวันสำคัญกันได้และคอยใส่ใจยังเห็นคุณค่า อยู่ไหนบอกกันให้รู้เคียงข้างเดินสู้เมื่อเจอปัญหา ได้เป็นคนพูดคำว่าหลับฝันดีนะก่อนนอนทุกวัน อยากทำอย่างนั้นกับเธอ
รักเกษตรดีครับวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำ จุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งนะครับ อันนี้คือเราจะทำแบบแห้งนะครับ เพื่อเก็บไว้นะครับ เพื่อเก็บไว้ทำการขยายเชื้อเป็นแบบน้ำไม่ใช่ว่าเราทำจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งแล้วนำไปใช้งานได้เลยไม่ใช่นะครับที่เราทำแบบแห้งคือเราจะเลี้ยงเชื้อไว้นะครับ เพื่อเราจะเอามาทำการเพาะเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำแบบนี้ที่เราทำไว้นะครับ เราฉะนั้นจาวปลวกเรามีเยอะ จากคุณสมยศที่ ส่งมาให้เรานะครับนี่1กระสอบนะครับ เราเอามาทำวันนี้2โลครับ ทำเพื่อที่จะ เป็นการเลี้ยงเชื้อนะครับ เพื่อจะเก็บรักษาจาวปลวกไว้เป็นแบบแห้งนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมวันนี้ก็จะมีจาวปลวกครับ2กิโลกรัมที่เราออกมาอันนี้ข้าวสุก2กิโลกรัมนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ1กิโลนะครับ แต่เดี๋ยวเราใส่แค่ครึ่งกิโลครับครับ อันนี้คือวิธีการทำจาวปลวกแบบแห้งนะครับ เพื่อเราเก็บไว้ทำเพื่อเป็นการเลี้ยงเชื้อให้อาหารจาวปลวกนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นพนักงานถ่ายอย่างนี้ครับ นี่ก็จะเป็นลำละเอียดนะครับนี่ครับลำละเอียดที่เราซื้อมานะครับนี่ครับ ครับละเอียดมากเลยนะครับลำสวยมากๆเลย อันนี้ได้มาจากโรงสีเพื่อนครับครับ ไปซื้อมาที่โรงสีนะครับ ที่ออกมาใหม่ๆสดๆเลยไม่ได้ค้างคืนเลยครับ ที่ไหลมาจากรางโรงสีข้าวเลย เราก็เอามาเลยครับ ครับนี่ครับสวยงามครับลำละเอียดของเราละเอียดยิบเลยครับ เราจะใช้ลำละเอียดนะครับ2กิโลกรัมจาวปลวก2กิโลกรัมข้าวสุก2กิโลกรัมน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลกรัมนะครับครับ เราจะมาตักลำละเอียดชั่งกันนะครับ อันนี้ ครับ2 กิโลกรัมนะครับ เราใส่อัตราส่วนเท่ากันนะครับ นี่คือทำจาวปลวกแบบแห้งเก็บไว้นะครับเลี้ยงเชื้อเก็บไว้นะครับ ทำแบบแห้งนะครับเพื่อหยุดเชื้อครับหยุดการเจริญเติบโตนะครับครับแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ2 โลนะครับใช้เยอะนะครับ ต้องใช้รำละเอียดก็คืออาหารจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับข้าวสุกก็เป็นอาหารจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับเราใส่ทั้งข้าวสุกเลยทั้งรำละเอียดเลยเพื่อนครับ ครับ ให้ไป2 กิโล คือ2 กิโลกรัมนะครับรำละเอียดของเรานะครับได้แล้ว2 กิโลกรัมจากนั้นนะครับก็ให้เราเอาอุปกรณ์นะครับที่เราเตรียมไว้3อย่างเลยก็คือว่านี่นะครับอุปกรณ์เพื่อนครับ รำละเอียด2 กิโลกรัมจาวปลวก2 กิโลกรัมข้าวสุกนะครับข้าวเย็น2 กิโลกรัมน้ำตาลทรายแดงอันนี้นะครับเราใช้ครึ่งกิโลกรัมนะครับครับเดี๋ยวเอากิโลลงก่อนนะครับ อันนี้อัตราส่วนเท่าๆกันนะเพื่อนครับ ลงก่อน1 กิโลนะครับ ทำให้เพื่อนดูวันนี้ครับเพราะการทำจาวปลวกแบบแห้งนะครับ แล้ววันนี้ครับเราก็จะเอานะครับ ข้าวสุกลงก่อน2 กิโลกรัมวันนี้นะครับข้าวสุกลง2 กิโลกรัม มันมีหลายสูตรครับเพื่อนครับเราจะใช้แค่ จาวปลวก รำละเอียดหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้มันมีหลายสูตรหรือเราจะใช้อาหารคือรำละเอียดข้าวสุก ก็ได้นะครับต่อไปนะครับนี่ข้าวสุก2 กิโลกรัมนะครับแล้วก็จะเอา จาวปลวกลงเลย2 กิโลกรัมนะครับกระมังวันนี้ครับเต็มที่กระมังใหญ่นะครับ ครับบี้ไปนะครับ จาวปลวกจากคุณสมยศนะครับที่ส่งมาให้เรา1 กระสอบมันเยอะมากมายครับแต่นี้ถ้าเราปล่อยไว้ในกระสอบอยู่ครับมันอาจจะไม่ค่อยดีเชื้ออาจจะตายนะครับเพราะมันอยู่หลายวันนานจัดนะครับเราจะต้องทำจาวปลวกแบบแห้งเก็บไว้นะครับ เพื่อเป็นการเลี้ยงเชื้อเก็บไว้นะครับ ครับ คลุกเลยนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับจาวปลวกอาจจะเสียนะครับอยู่ในกระสอบซึ่งไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับแต่ที่เราทำแบบนี้เราคือเราเลี้ยงเชื้อไว้นะครับ ครับและหยุดการเดินเชื้อนะครับไม่ให้จาวปลวกเจริญเติบโตนะครับคือหยุดไว้นะครับครับแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับไม่ได้ตายอะไรนะครับ คือหยุดการเดินเชื้อหยุดการเจริญเติบโตไว้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ2 กิโลกรัม อัตราส่วนเท่ากันนะครับข้าวสุก2 กิโลกรัมนะครับ คลุกเคล้านี้ครับกระมังนึงเลยนะครับวันนี้นะครับ บี้ให้เข้าก่อนนะครับข้าวสุก กับจาวปลวกนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่รำละเอียดนะครับ รำละเอียด2 กิโลกรัมนะครับเพื่อนครับ ตักใส่นะครับ ครับอาหารเราเยอะแยะมากมายนะครับนี่นะครับ ใส่ไปคลุกเคล้าไปนะครับ นะครับ เทเลยเลยเพื่อนครับค่อยๆนะครับ รำละเอียดก็เยอะจาปลวกก็เยอะนะครับใส่หมดเลย ครับ ครับ ประมาณเลยพนักงานจ่อห่างหน่อยครับ ครับพนักงานตากล้องของเรานะครับ ครับเยอะมากเลยนี่ครับ ครับเวลาที่เราคนคลุกเคล้าแบบนี้เราจะเติมน้ำลงไปหน่อยเพื่อนครับ ครับน้ำเปล่านะครับเติมลงไปหน่อยนึงแล้วก็คลุกเคล้าบีบไปเรื่อยๆนะครับเติมน้ำลงไปนะครับ จะเยอะเลยครับนี้ ครับเติมน้ำไปคลุกไปนะครับ มือเดียวไม่ค่อยถนัดแล้วนะครับ ครับนี่ ครับคลุกให้เข้ากันมันเยอะจัดเลยครับนี่ครับกำมังเลย ครับ ให้มีคนเติมน้ำนะครับตอนนี้ นะครับ เติมไปคลุกไปขยำไปอย่างนี้ครับนี่ครับ อาหารมากมายครับวันนี้เต็มกระมังเลยนะครับจอปลวกของเราหมดเลยนะครับ ครับ หอมนะครับรำละเอียดนี่คือ เราทำเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเรามีหลายขั้นตอนนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนแรกขั้นตอนเบื้องต้น ครับ ใส่น้ำไปไม่ต้องเยอะครับเพื่อนครับมันหมาดพอนะครับ ครับ นะครับ ทำอย่างนี้คือที่เราบอกไปคือให้อาหารเลี้ยงเชื้อเป็นการเลี้ยงเชื้อไว้แล้วก็หยุดการเจริญเติบโตของจอปลวกด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้จอปลวกเรามีเยอะมันจะเชื้อมันจะตายนะครับอยู่ในกระสอบนะครับไม่มีอาหารกินนะครับ เราทำอย่างนี้คือว่าจอปลวกก็จะมีอาหารกินแล้วนะครับ ครับข้าวสุกกับรำละเอียดที่เราใส่ไปนะครับเพื่อนครับ นี่ครับบี้เลยนะครับ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนครับนี่ครับ หอมด้วยนะครับหอม รำละเอียดนะครับละเอียดมากเลยรำวันนี้เราไปเอามารำสดๆเลยออกจากรางลงสีเลยนะครับ ไม่ได้ค้างคืนเลยนะครับ ครับที่เราไปเอามานะครับเห็นกับตาเลยนะครับ อยู่ในรางไหลลงมาเลยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนครับ คลุกเคล้าเข้ากันนะเพื่อนครับ เพื่อนครับพอเราคลุกเคล้าจะปลุกเข้ากันแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับ ครับใส่แค่ครึ่งกิโลพอ ครับเราจะไม่ใส่เยอะเพื่อการน้ำตาลทรายแดง ใส่นะครับพอคลุกเคล้าไปมัน เยอะมากจะปวกกันตรงนี้นะครับครึ่งถุงครับ ไปนะครับ หรือใครจะไม่ใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้แต่ละใส่นะครับเพื่อนครับ คลุกเคล้า คลุกเคล้าใส่น้ำตาลทรายแดงเสร็จแล้วนะครับนี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับครับนี่ก็จะเป็นก้อนแบบนี้เห็นไหมครับครับจะเป็นจาวปลวกแห้งนะครับก็คือว่าการที่เราทำแบบนี้ก็คือว่าเราจะทำเป็นจาวปลวกแห้งเก็บไว้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาหัวเชื้อนี้ไปขยายเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำนะครับ เราก็จำเป็นต้องทำเป็นจาวปลวกแห้งเก็บไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการเลี้ยงเชื้อนะครับ ครับต่อไปนะครับ เมื่อเราเสร็จอย่างนี้แล้วเราก็จะเอาใส่ผ้า ใส่แบบนี้นะครับ หรือใครจะเป็น ถุงตะข่ายก็ได้นะครับถุงตะข่ายสีฟ้าแบบนี้ นี่นะครับแบบนี้ครับแต่เรามีน้อยนะครับมีน้อยเราก็ไม่ใช้อันนี้นะครับเราใช้เป็นแสลมนะครับ ใช้เป็นแสลมก็ได้ครับเพื่อนครับ เพราะว่ามันก็มีรูระบายอากาศเหมือนกันนะครับต่อไปเราก็เอาจาปลวกนะครับที่ใส่อันนี้เลยนะครับครับกรอบใส่เลยนะครับเพื่อที่เราจะห่อไว้นะครับหมักไว้ให้เป็นจาปลวกแบบแห้งนะครับเพื่อนครับ ครับ เทเลยนะครับเพื่อนครับ ห่อใส่อันนี้ไว้เลยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยวันนี้นะครับ ครับนี่นะครับจาปลวกของเรานะครับเพื่อนครับเป็นก้อนนะครับ แบบนี้จะทำแบบแห้งนะครับแล้วก็ห่อไว้นะครับเพื่อนครับ ห่อแบบนี้นะครับดึงชายไว้นะครับไม่ให้รั่วนะครับ ครับห่อแบบนี้นะครับ การทำอย่างนี้ครับไม่สามารถที่เอาไปใช้งานได้เลยแต่เราจะหมักไว้เป็น หัวเชื้อจาวปลวกแบบแห้งแล้วนำไปขยายเป็นจาวปลวกน้ำอีกทีหนึ่งนะครับเราทำแบบนี้เป็นการเลี้ยงเชื้ออย่างที่เราบอกไปนะครับ จะให้เราเอาเชือกครับเชือกปอนะครับนี่นะครับ เชือกปอมัดไว้นะครับมัดไว้ ครับมัดไว้ให้แน่นนะครับนะครับ เราจะหมักไว้ในนี้นะครับประมาณ3วันนะครับ หมักไว้3วันนะครับ ครับผูกให้แน่นนะครับ นะครับ นะครับ3วันหมักไว้เป็นการเลี้ยงเชื้อนะครับเชื้อจอปลวกครับอาหารก็จะมีกินนะครับ การทำแบบนี้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ครับจุลินทรีย์จอปลวกเฉยๆมันก็เชื้อจะอาจจะตายลงนะครับ ครับนะครับต่อไปนะครับก็ให้เราใส่ถังนี่ครับ ถังแบบนี้นะครับหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีถังเป็นกล่องโฟมหรือว่ากระติกน้ำแข็งที่มีฝาปิดก็สามารถทำได้นะครับเอานี้หมักไว้ครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้ถังแบบนี้ได้แบบรัดนะครับใช้ถังแบบนี้ได้ก็เอาจอปลวกใส่ไปเพื่อนครับ ครับ อันนี้ก้นถังนะครับเราจะเอาขวดรองไว้หรือไปใครเป็นเศษไม้ครับ เอาวางรองไว้ก็ได้ครับเพื่อที่จะไม่ให้เวลานั้นนะครับมันจะเกิดความชื้นน้ำมันจะหยดไหลตามอันนี้นะครับอันนี้เราขวดรองไว้นะครับ ก็ใส่ไปครับหมักไว้ นี่นะครับเพื่อนครับ หมักไว้แบบนี้นะครับ ครับถ้าเกิดท่านใดถังนะครับมีฝาปิดนะครับก็ใช้ฝาปิดปิดนะครับครับวางไว้อุณหภูมิประมาณ 40-50 นะครับ ครับอันนี้ถังนี้ไม่มีฝาปิดเราจะใช้ถุงดำนะครับนี่ครับ ถุงดำคลุมนะครับ ปิดเอาไว้นะครับ มัดเชือกปอไว้แบบนี้นะครับ ไว้นะครับ ถ้าใครมีถังก็ใส่ถังนะครับที่มีฝาปิดครับหรือกระติกน้ำนะครับที่ใช้ไม่ได้แล้วก็ได้นะครับ ขอให้มันมิดชิดนะครับ อันนี้มันไม่มีถังเราก็ใช้แบบนี้ได้นะครับถุงปิดได้นะครับก็มัดให้แน่นเลยนะครับ ถุงดำถุงทึบนะครับ มัดแน่นๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนครับ นี่นะครับมัดไว้ให้แน่นนะครับครับ การเสร็จสิ้นนะครับเพื่อนครับการทำจุลินทรีย์ครับ จาปลวกแบบแห้งครับเราทำแบบนี้เพื่อเป็นการเลี้ยงเชื้อไว้นะครับเพราะว่าจาปลวกเรามีเยอะนะครับครับถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราไว้ในกระสอบปกติจาปลวกครับมันก็อาจเชื้อตายได้ครับเพราะไม่มีอาหารกินนะครับแบบนี้เราทำแบบแห้ง เพื่อที่เราจะเลี้ยงจาปลวกไว้นะครับคือมี ข้าวสุกดำละเอียดน้ำตาลทรายใส่เล็กน้อยนะครับครับจากนั้นก็ เอาครับวางทิ้งไว้3วันนะครับวางอุณหภูมิ40 50 60ไม่เยอะเกินไปนะครับครับ พอหมักไว้3วันนะครับเราก็นะครับ จะเอามาแขวนในที่ร่มตากลมนะครับครับเพื่อหยุดการเจริญเติบโตเพื่อหยุดการเดินเชื้อแต่จาปลวกยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่นะครับครับ ทำแบบนี้แบบแห้งเพื่อที่จะเอาไว้นะครับเอาไว้เป็นขยายเชื้อหัวเชื้อจุลินทรีย์จาปลวกแบบน้ำนะครับเพื่อนครับก็วันนี้ก็เป็นคลิป นะครับสาระน่ารู้ของเราแล้วครับก็เดี๋ยวพอหลังจาก3วันแล้วเราจะมาเปิดดูให้เพื่อนดูครับว่าเชื้อจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตทุกช่วงเวลาที่เราบอกว่าขั้นตอนต่อไปต้องทำอย่างไรบ้างนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับขอบคุณครับ